ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เครื่องบิน F หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk และเครื่องบิน F สิบหก อีกสองลำ ได้รับภารกิจให้เข้าไปทิ้งระเบิดทำลายศูนย์บัญชาการในเบลเกรด พอเข้าพื้นที่ข้าศึก F สิบหก ทั้งสองลำถอนกำลัง ให้ Nighthawk ตรงเข้ากลางเป้าหมายลำเดียว สหรัฐอเมริกามั่นใจ เรดาร์ของข้าศึกไม่มีทางตรวจจับเครื่องบินลำนี้ได้ ด้วยเทคโนโลยีล่องหนบินทิ้งระเบิดมาหลายสิบเที่ยว ยังไม่เคยถูกจับได้สักครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม ยูโกสลาเวียได้รับข่าวกรองจากสายลับเซอร์เบีย จะมีเครื่อง Nighthawk บินผ่านมา กองทัพอากาศเตรียมจรวดต่อต้านอากาศยาน เอส หนึ่งสองห้า ในเมื่อเรดาร์จับไม่ได้ คราวนี้เปลี่ยนไปเอาหนวดกุ้งแบบโบราณ ใส่แทนเรดาร์ปัจจุบัน เปลี่ยนเป็นคลื่นความถี่ต่ำตรวจจับได้แค่มุมแคบๆ แต่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมา Nighthawk บินเข้ามาอย่างสบายใจ ทิ้งระเบิดลงภาคพื้นดิน ทำงานด้วยเลเซอร์เข้าเป้าหมาย จังหวะที่เปิดท้องเครื่องปล่อยระเบิด เรดาร์ดักรออยู่แล้ว ล็อกเป้าและปล่อยแซมขึ้นไปสองลูก นักบินตกใจสัญญาณแจ้งเตือนถูกล็อกเป้า บินมาเป็นสิบเที่ยวไม่เคยโดนจับได้ พยายามบินหนีสุดชีวิต แต่ Nighthawk ไม่ใช่เครื่อง F สิบหก บินโฉบได้แค่ขึ้นลง จรวดแซมลูกแรกพลาดเป้า อีกลูกหนึ่งเข้าเต็มปีก แรงระเบิดทำให้ปีกเสียหาย Nighthawk ปีกหักร่วงลงพื้นดิน นักบินดีดตัวออกมาทันถือว่ารอดไป เหตุการณ์นี้ถือเป็นการตบเกรียนสหรัฐอเมริกา เทคโนโลยีล่องหนขั้นเทพ แต่แพ้เรดาร์หนวดกุ้งสมัยโบราณ